ใครที่กำลังมองหา ID เกม Free Fire นะครับ หรือว่าอยากขาย ID เกม Free Fire นะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจผมเลยนะครับ จะมี ID เกม Free Fire ขายรับเติมเพชร ขายบัตรสร้างห้อง มีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจผมเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์แฟนเพจนะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ ฝากไปกดติดตามหรือว่าใครอยากขาย ID เกม Free Fire ก็ลองเข้าไปขายได้นะครับ โอเคผม ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
Last night I had a dream about you and I, about you and I.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเกมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนจีบสาวนะครับ ตอนแรกนะครับเราเดินมาหาผู้หญิงนะครับ แล้วเราก็บอกว่า เธอ ใครอะใครอะพอเขาถามใครอะไรของเธอ ใครแรกของจนคนแรกของใจไหนครับผมทุย <laughs> เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดู UID แปลกๆนะครับยอกยอกยอก ป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม ID แรกกันเลยนะครับ คือวันนี้ผมจะมาทำนะครับ ID แปลกๆ1 ปี vs ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็มีหลาย ID เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการ ดูเมื่อ 1 ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัจจุบันจะเป็นยังไงเนาะ11นะครับผม3363นะครับ520นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็น ID แรกนะครับของ 1 ปีนะครับ ที่ผมเคยทำการส่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ rank ก็ปกติ ไลท์นะครับผม27เลเวล42นะครับ ประมาณนี้สกอร์การเล่นไม่น่ามีนะ เพราะว่า เขาเลิกเล่นไปแล้วนะครับผมไป ID ต่อไปกันเลยนะครับผม ID ต่อไปนะครับผม 9 1 6 1 5 9 9 9 นะครับผมประมาณนี้ ID นี้ก็เลิก on ไปเมื่อ 30 วันนะครับ เขาน่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะ อันนี้เป็นสิทธิ์ขั้นสูงของเขานะครับ เลเวล 48 นะครับ ไลท์225 นะครับสำหรับสกอร์การเล่นไม่น่ามีนะทุกคน เพราะว่าเขาเลิก on ไปแล้วนะครับสำหรับ ID นี้เนาะ ไป โอเคผมไป ID ต่อไปกันเลยนะครับผม ID ต่อไปนะครับผม 1395 นะฮะ แล้วก็ 44786 นะครับ ID นี้นะครับผมก็เลิก on ไปเหมือนกันว่าทุกคนเมื่อ 30 วันเหมือน ID 1 ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเลิกเล่นไปกันหมดแล้วนะ อันนี้ก็มีสิทธิ์ขั้นสูงแค่2อันนะครับ มีเสื้อ rank season ไหนไม่รู้อะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันเป็น rank Gold นะครับผม ไลท์ไม่มีเลยนะสกอร์การเล่นมีนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้นะฮะไป ID ต่อไปกันเลยนะครับผม ID ต่อไปนะครับผม100นะครับ แล้วก็05673นะครับ สำหรับ ID นี้นะครับเลิก on ไปเมื่อ 30 วันเหมือนกันนะครับผมมี ซีซั่นสูงซีซั่น2มาซีซั่นหมวก F ป่ะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีพวกซีซั่นสูงเก่าๆนะครับ ใครทันอันไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้นะ ผมไม่รู้ว่าคนในช่องผมมีผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่ามากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับสกอร์การเล่นไม่มีนะครับ มีแต่แบบทั่วไปเนาะเขาเลิก on ไปแล้วอ่ะทุกคนไป ID ต่อไปกันเลยนะครับ ID ต่อไปนะครับผมได้แก่ 167นะครับ แล้วก็ 4171นะครับ 73นะครับ สำหรับ ID นี้นะครับเลิก on ไปเมื่อ 30 วันเหมือนกันนะทุกคนคือค้นหาไม่เจอด้วยนะครับ แต่ในปัจจุบันน่ะไม่ใช่ในปัจจุบันในอดีตอ่ะค้นหาเจอนะครับ ID นี้แล้วก็มีสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆเยอะด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันค้นหาไม่เจอแล้วนะครับไป ID ต่อไปกันเลย ID ต่อไปนะครับ18826นะครับผมแล้วก็1560นะครับ สำหรับ ID นี้นะครับ เลิก on ไปเมื่อ 30 วันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆเรียกว่า26 ไลท์3นะครับ อันนี้ก็เลิกเล่นเหมือนกันนะ ทำไมผู้เล่นแบบที่ว่าผมเคยค้นหาเมื่อ1ปีเลิกเล่นไปกันหมดแล้วทุกคนไป ID ต่อไปกันเลย ID ต่อไปนะครับผม17นะฮะแล้วก็6นะครับผม382590นะครับ ID นี้ก็เลิกเล่นไปแล้วอ่ะทุกคนเหมือนเขาจะเลิกเล่นกันหมดแล้วนะแล้วก็ค้นหาไม่เจอด้วยนะครับประเด็น คือผมไม่รู้นะว่าบางที ID มันอาจจะหายไปอะไรเงี้ย อาจจะเป็น ID บอท ที่เกมสร้างขึ้นมาแล้วก็ลบทิ้งอะไรเงี้ยคือบาง ID อย่างเงี้ยมันไม่สามารถค้นหาได้เลยนะครับทั้งเซิร์ฟไทยเซิร์ฟนอก เซิร์ฟต่างประเทศอะไรเงี้ยมันไม่สามารถค้นหาเจอได้นะครับหรือว่าเขาอาจจะลบออกไปจากเกมเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต ค้นหา ID นี้เนี่ยนะครับ147172นะครับแล้วก็91 7172อ๋อ1มี1ตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขอใส่เลข1กันนะครับ1 ID นี้ก็เลิก on เมื่อ30วันนะครับนี่มีอันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้เป็นสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆนะครับ ไลค์ประมาณเท่านี้นะครับ107ไม่น่าเล่นแล้วนะทุกคนเลิก on ไป30วัน เขาน่าจะเลิกเล่นไปกันหมดแล้วนะครับ ไปผม ID ต่อไปกันเลยหรือว่า ID สุดท้ายของ EP นี้นะครับ ID สุดท้ายของ EP นี้นะครับผมก็ได้แก่145นะครับแล้วก็979นะครับ735นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็น ID สุดท้ายของ EP นี้เนาะ อันนี้เป็นสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆนะครับใครทันอันไหนลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมน่าจะทันกับทุกอันนะแต่ว่าก็หลงๆลืมๆไปแล้วไลฟ์12นะครับ หมวดทั่วไปไม่มีนะทุกคนไม่มีสกอร์การเล่นเลยนะ อ่ะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ